เออครับคุณพ่อครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณพ่อจรัสวงศานาวานะครับ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของสวนยางแห่งนี้นะครับผมผมจะมีเรื่องที่ถามคุณพ่อมีเรื่องมีความรู้พื้นฐานในการปลูกสวนยางนะครับ
ครับ
ความรู้พื้นฐานในการปลูกสวนยางเป็นไงบ้างครับคุณพ่อต้องมีความรู้มากน้อยแค่ไหนครับ
มัน ความรู้มันไม่มากก็ได้ แต่แต่เราให้เราสนใจก็พอให้เรามีนิดๆหน่อยๆแล้วให้
อ๋อมีความสนใจครับผม
ต้องสนใจเกี่ยวกับ
ให้ให้มัน มีความสนใจเกี่ยวกับ
ที่ดิน
ที่ดินมันเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม แล้วคุณสมบัติของคนที่ปลูกยางต้อง มีความขยันใช่ไหมครับพ่อข้อหนึ่ง
ต้องมีการขยันหน่อยนึงแล้วก็รู้ดูแลรักษาให้
อ๋อ
ได้ดีไปอย่างนั้นน่ะ
ครับผม แล้วส่วนแรงบันดาลใจของคุณพ่อนะครับที่สร้างสวน ใหญ่ๆแบบนี้คืออะไรครับแรงบันดาลใจคือ ครอบครัวไหมครับครับ
ยังไง อืม
ถามไม่พองงเขาหลายเด้อตอบ
<laughs>
แรงบันดาลใจของคุณพ่อครอบครัวใช่ไหมครับ อ๋อ
ก็เพื่อครอบครัวนี่แหละ ที่จะให้ส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือนี่แหละ
ครับผม แล้วคติประจำใจของคุณพ่อที่ออกทำงานทุกครั้งนะครับที่ออกมากรีดยางอย่างนี้ คติประจำใจ
อี <laughs> มันยังไงอ่ะมัน
ต้อง คือต้องลุกทุกวันลุกตื่นเช้าทุกวันอย่างนี้ครับลุก
อืมเราก็
ตั้งแต่ ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
อ่ะ
ยันหกโมงเช้า
ห้าทุ่ม
เออ
กรีดเสร็จ
ถึงหกโมงเช้านะครับ
ก็เดินไปบอกมันสิเดินไปตั้งนานเดินไปบอกมันเลย
แล้วต้นทุนนะครับคุณพ่อต้นทุนคุณพ่อใช้ต้นทุนมากไหม
ต้นทุนก็ปีหนึ่ง ใส่ใส่ปุ๋ยเนาะก็ประมาณสามหมื่น
ปีหนึ่งใส่ปุ๋ย
เอาไปให้อุ้ม
ต้นทุนทั้งหมดสามหมื่นครับ
สามหมื่น
เอาไปให้อุ้ม
ความต้องการของตลาดแล้วครับคุณพ่อต้อง
เอาไปให้อุ้ม
เยอะไหมตอนนี้ความต้องการของตลาด
ความต้องการของตลาด
มาก
มากฮะมาก
อืมตอนนี้มาก แล้วความก้าวหน้าของอาชีพนี้แหละครับสวนยาง
ความก้าวหน้ามันก็
โอเคอยู่ใช่ไหมครับ
มันก็พอไปได้อะโอโอเคอะ
พอไปได้ อ๋อครับทั้งหมดนี้ก็คือ คำถามของ อาชีพที่ผมสนใจนะครับ ครับสวัสดีครับ
มันไหลแล้วไหลเยอะด้วย
อื้อหือไหลมาแล้ว
โอ้ถ่าย
กรีดได้ครั้งเดียวเหรอครับ
กรีดได้ครั้งเดียวกรีดแค่นี้แหละ
ว้าย
แล้วก็ผ่านไปต้นอื่นใช่ไหมครับผม
ไปต้นอื่น
มันเยอะอยู่นะไหลเยอะอยู่นะ
อ๋อ
โอ้โห
ถ่ายไป
อืมแล้วมันจะได้เหรอ
แล้ววันหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้
<laughs>
แล้วมันได้อย่างมากได้เต็มนี่เลยไหมครับได้
ไม่ก็ แค่นี้แหละ
อ๋อ
อย่างมาก
ได้แค่ครึ่ง
บางบางบางต้นก็ บางวันก็ล้น
เห็น พ่อด้วยเวลา เดี๋ยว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 ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ผสมน้ำกรดเราบ่พอ
สมกำลังไปแก่น
ต่อน้ำใส่ก่อนจะน้ำใส่
น่าจะ
ขั้นตอนการทำยางนะคะ ดูดิ
ตอนนี้รู้สึกว่านักกันใหม่
อ๋อรู้สึกว่า อืม ก็นั้นมันไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนั้น
เฮ้ยได้แล้ว ปล่อยไปแล้วกลางสระเลย เหมือน มันเหมือนนมเลย
มันใหญ่มาก
มันเหนียวมาก
อือฮึ
เป็นน้ำ
ฮะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากนะครับ ที่ สละเวลาให้ความรู้แก่พวกผมนะครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสผมจะ กลับมาศึกษาแล้วกลับไปทำที่บ้านบ้างนะครับ
ครับด้วยความยินดีฮะ
ครับผมครับ ครับผม
너는 잘 몰라 흔들리는 내 맘을. 너만 바라보는 나의 눈빛을 무관심한 듯 차갑게 널 대해도 이젠 나 어쩔 수 없어. 좀 나빴어 넌 질듯 말 듯한 맘이 말 듯한 고백이 나 혼자서만 안절부절하게 만들었어. 날 할 듯 말 듯한 키스에 두근거리게 했으면 말을 해줄래. 기다리다 지치기 전에 전화할 때는 달콤한 목소리로 문자 메시지엔 사랑이 가득해. 근데 왜 그래? 얼굴을 마주보면 차갑게 말을 하는 너. Yeah. 좀 나빴던 넌 질 듯 말 듯한 맘이 질 듯 말 듯한.